เขาจะได้เห็นรถเห็นล่าเขาบ้าง
เออเห็นร้านส้มตำด้วยค่ะ รีวิวร้านส้มตำค่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะมาเที่ยวน้ำตกธารทิพย์ค่ะมีเมนูเด็ดก็คือไก่ย่างส้มตำทุกคนเห็นไหมคะว่าไก่ย่างเนี่ยดูสิคะเนื้อแน่น ๆนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เป็นส่วนไหนของไก่นะคะ
น่องน่อง
น่องหมูน่องโตๆเลยค่ะทุกคนใครที่ชอบนะคะส้มตำก็ต้องไม่พลาดไก่ย่างด้วยนะคะมันไม่กล้าจับแล้วมันร้อนนี่ทุกคน ไก่ย่างน่ากินมากๆเลย ทุกคนมาที่ธารทิพย์อย่าลืมแวะไก่ย่างร้านนี้นะคะเย้
เก็บด้วยค่ะ เก็บด้วยค่ะ เก็บเก็บค่ะ เก็บ
ผักนะคะ มาที่นี่นะคะ มาทานน้ำตกส้มตำแล้วยังมีไอติมขายด้วยค่ะทุกคนไอติมน่ากินไหม อืม <laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมร้าน เครปนะคะ นี่เครปญี่ปุ่นค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะ จอดรอทุกคนนะคะ นักท่องเที่ยวแวะมาทานได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่ทานง่ายแล้วก็อร่อยอิ่มด้วยค่ะทุกคนเป็นเครปนะคะ มีไส้หลากหลายเลยค่ะ ให้ทุกคนได้เลือกนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ คนทำก็สวยด้วยนะคะ ต้องแพนคนทำให้ด้วยนะคะ นี่แม่ค้าก็สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนแม่ค้ายิ้มหน่อยค่ะ แม่ค้าคนสวยนะคะ เห็นไหมคะเครปออกมาหน้าตาดี เพราะว่าคนทำหน้าตาดีนั่นเอง เย้ โอเค